สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี ห่างหายไปนานพอสมควร สวัสดีแฟนคลับทาง Facebook และก็ทาง YouTube นะครับ ที่ติดตามช่วยร้อยช่างมา ปีนี้ก็เข้าปีที่ อ่า สี่แล้ว ปีสุดท้ายแล้วนะครับ เหลืออยู่ปี เหลืออยู่ปีเดียวนะครับ สามร้อยกว่ามื้อนี่เนาะ อ่า เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาที่ผ่านมา ก็ ยี่สิบสอง กุมภาปีหน้าก็สิได้กลับบ้านนะครับ ห่างหายไปพอสมควรนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามช่วยร้อยช่างออนเกาหลี เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาไล่เรียงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ว่าเป็นมาจั่งใดนะครับ อ่า ช่วยร้อยช่างก็มาได้ สี่ ปีแล้วเนาะ สี่ ปีครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ค่าแรงช่วงนั้นก็ชั่วโมงหนึ่งก็ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ วอนนะครับ มาช่วงนั้นรู้สึกว่าจะโดนกินค่าหัวนำนะครับ ได้ค่าแรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝึกงานอยู่ สาม เดือนนะ ได้สัญญาจ้างฝึกงาน สาม เดือน แล้วก็โดนหัก หักจากเงินเดือนนี่แหละ คือเขาจ่ายให้เราแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ ช่วงนั้นเงินเดือนน้อยครับ ล้านสามนะครับ อ่า บวก โอ ที บวกหยังก็ได้ได้น้อยแหน่นะครับ อ่า ปีต่อมานะครับ ก็ปี สองพันสิบแปด ก็ขึ้นมา อ่า หลายเติบเนาะ เป็น เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ วอนนะครับ ช่วงนี้ก็ อ่า ช่วงเรทเงินดีอยู่นะครับ เรทเงินดีก็พอ พอได้อยู่นะ ช่วงนั้นเนาะ อ่า ปี สองพันสิบเก้า นี่ขึ้นปรับมาใหม่เป็น แปดพัน นะครับ แปดพันสามร้อยห้าสิบ วอนนะครับ โชคดีอยู่เกาหลีเขา เขามีคณะกรรมการไอ้เรื่อง เอ่อ เรื่องค่าแรงนะครับ เขาสิคำนวณแล้วก็ปรับ อ่า ใน อ่า คำนวณจากฐานเศรษฐกิจประเทศเขาแหน่ อิหยังแหน่นะครับ พอมาปีสองพัน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขึ้นบ่หลายนะครับ ขึ้นบ่หลายเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าเงินเดือนขึ้นก็ เอ่อ ก็สิมีการหักค่าสาธารณูปโภคนะครับ อย่างของช่วยร้อยช่างมางานก่อสร้างก็สิหักค่ากับข้าวอย่างเดียว ค่าที่พัก ค่าน้ำค่าไฟบ่ต้องเสียเนาะ ส่วนจะเป็นเกษตรหรือเป็นหยังก็ เอ่อ ว่ากันไปตามเนื้องานนะครับ เอ่อ มาถึงปีนี้นะครับ ขึ้นบ่หลายนะครับ ขึ้นแค่ สองร้อยสี่สิบ วอนนะครับ เป็น แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอนต่อชั่วโมงเนาะ เอ่อ ทีนี้ เอ่อ อันนี้คือเป็นเงินเดือนพื้นฐานเนาะ หนึ่งล้านแปดเนี่ย หนึ่งล้านแปดหมายความว่าจั่งใดนะครับ ชั่วโมงปกตินี่คือโดยทั่วไปทั่วเกาหลีก็คือ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอนต่อชั่วโมงนะครับ กฎหมายเกาหลีมี เอ่อ ก็บังคับเป็น เอ่อ ตอนนี้คือห้ามทำงานเกิน ห้าสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะ แบ่งเป็นสองประเภท ก็คือว่า หนึ่งสัปดาห์น่ะเฮ็ดงานบ่เกินสี่สิบ สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ สี่สิบ ชั่วโมง ถ้าเฮ็ดมื้อละ แปด ชั่วโมงก็ แปด ห้า สี่สิบ อันนี้คือบ่มีบ่มี โอ ที นะครับ คือบ่มี โอ ที เนาะ ก็สิได้ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ วอนก็ตีคร่าวๆเรตนะเดือนอ่ามีนานี่นะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า เนาะ เวลาส่งกลับบ้านเราก็สิได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าๆนี่แหละนะครับ เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ใดได้สัญญาจ้างอีกแบบหนึ่งคือ สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็สิได้ประมาณล้านเก้านะครับ เจ็ดหมื่นเนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบ วอน ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ห้าหมื่นสองพัน บาท แต่อันนี้คืออ่าบ่รวมโอนะครับบ่รวมโอนะครับ อ่า ชั่วร้อยช่างสิมาพาเอ่อคำนวณค่าล่วงเวลาค่า โอ ที เนี่ยนะครับ ชั่วโมงพื้นฐานคือ แปด ชั่วโมงแรกคือทำงานวันปกตินะก็คือ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอน ก็ตีแล้วก็ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง บาทต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ แปด ชั่วโมงแรกเราก็สิได้นี่แหละคิดคิดมาตรฐานเลย ถ้าเป็นงานเกษตรหรือว่างานหยังก็อาจจะเป็นเงินเดือนตายตัวเนาะบ่มี โอ ที อ่าเรื่อง โอ ที นี่คนที่มางานเกษตรหรือว่างานปศุสัตว์หรือว่างานประมงนี่เขาสิบ่คิดให้นะนะครับเขาสิบ่คิดอ่าคิด โอ ที ให้อาจจะเป็นงานเหมางานเงินเดือนไปนะครับ อันนี้จะพูดเฉพาะในส่วนของก่อสร้างเนาะอาจจะรวมอุตสาหกรรมนำก็ได้คิดคล้ายๆกันนี่แหละนะครับ ชั่วโมงพื้นฐาน แปด ชั่วโมงแรกก็คือ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วอนตกเป็นเงินไทยก็ สองร้อยสามสิบสอง บาทนี่แหละชั่วโมงละนะเอ่อแปด ชั่วโมงแรกถ้าเกิดเราเฮ็ด โอ ที ก็คือเลยเวลาไป ตั้งแต่ชั่วโมงที่เก้าเขาเอิ้นว่า โอ ที เนาะก็สิได้ประมาณชั่วโมงละ หมื่นสามพัน ก็ตกแล้วก็ สามร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเฮ็ด โอ ที ในวันปกติเนี่ยแล้วมันยาวไปฮอด สี่ทุ่มฮอดหกโมงเช้าเนี่ยเขาเอิ้นว่าชั่วโมงการทำงานพิเศษเดะนะครับ สี่ทุ่มฮอดหกโมงเช้าอ่าสมมุติว่าตอนแรกเราได้โอ เดี๋ยวนะครับอ่าโอเนี่ยครับครับชั่วโมงที่เก้ามาสมมุติว่าเฮ็ดฮอดสามทุ่มก็สมมุตินี่เป็นชั่วโมงที่เก้าแล้วก็ได้ หมื่นสามพัน นี่แหละแต่พอฮอดสี่ทุ่มปุ๊บนี่ก็คือเฮ็ดฮอดห้าทุ่มก็สิเป็นหนึ่งชั่วโมงเราก็สิได้ชั่วโมงละ หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ วอนก็ค่าแรงก็สิเพิ่มขึ้นเนาะเป็น สี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะครับก็เป็นผู้ใดเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ลองจดลองคำนวณเบิ่งนะครับ ทีนี้ในการคำนวณเงินเอ่องานกะกลางคืนนะครับมื้อปกติเนี่ยนะครับก็สิได้ เอ่อ งานกะกลางคืนก็สิได้ชั่วโมงละเนี่ยครับ ถ้าเฮ็ดสี่ทุ่มฮอดหกโมงเช้าเนี่ยก็สิได้ชั่วโมงละหมื่นสามก็คือชั่วโมงละสามร้อย ถ้าเฮ็ดยามมื้อวันได้ชั่วโมงละสองร้อยสามสิบสองเฮ็ดยามมื้อคืนได้ชั่วโมงละสามร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ้าว ถ้าเป็น โอ ที ล่ะสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ สมมุติว่าเราเฮ็ดงานยามมื้อวันก่อน ทำงานกลางวันต่อเนื่องกลางคืนเนาะ มื้อปกติเนี่ยนะครับ ถ้า โอ ชั่วโมงที่เก้าเนี่ยได้หมื่นสามก็คือสามร้อยสี่สิบแปด แต่ถ้าฮอดสี่ทุ่มไปเราสิได้ชั่วโมงละหมื่นเจ็ดนะครับ หมื่นเจ็ดเนาะ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้าบาท เอ่อ แต่ถ้าเราทำงานในวันหยุดล่ะ อย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือว่า เอ่อ ทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์อิหยังนี่นะนะครับ แปดชั่วโมงแรกนะครับ แปดชั่วโมงแรกมันจะได้ชั่วโมงละหมื่นสามก็คือบ่ได้ชั่วโมงแปดพันนะก็จะได้ชั่วโมงละหมื่นสามเลยนะครับ ก็คือเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์อะ หรือวันแดงก็ได้นะครับ เราก็สิได้ หมื่นสาม นะครับ ตีประมาณคร่าวๆเนาะสามร้อยกว่าบาทเนี่ยชั่วโมงนะ ทีนี้ถ้าเกิดมี โอ ก็คือ ชั่วโมงมันสิเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นเจ็ดนะครับ เป็นชั่วโมงละหมื่นเจ็ด เอ่อก็สิได้สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเฮ็ดยาวไปฮอดสี่ทุ่มฮอดหกโมงเช้าอีกนะครับก็สิเพิ่มเป็นชั่วโมงละสองหมื่นนะครับสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยก็ตกชั่วโมงละห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ เพราะนั้นก็ลองเอาไปคำนวณไปไอ้ คำนวณเบิ่งว่าเฮ็ดงานก็พยายามจดนะครับเป็นหลักฐานเป็นหยังไว้เนาะ ก็หวังว่าสิมีประโยชน์นะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วนี่ก็ เอ่อ ที่ช่วยร้อยช่างแนะนำให้นี่อาจสิบ่ตรงปานใดหมายความว่านายจ้างอาจสิมีการ อ่าคดโกงได้หรือว่าโกงชั่วโมงการทำงานได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามจด จดไว้แล้วก็สามารถเรียกร้องเรียกอ่าเรียกร้องได้เนาะนะครับก็ติดต่อ อ่าสถานทูตฝ่ายแรงงานหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือเบิ่งนะครับ ถ้าบ่ได้ค่าแรงตามนี้นะครับ หวังว่าสิมีประโยชน์แล้วก็ อ่าขอบคุณที่ยังติดตามช่วยร้อยช่างออนเกาหลีหวังว่าสิมีคลิปดีๆต่อไปอ่ามาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ อันยองอิคาเซโย สวัสดีครับ